แล้วเองมาดูตัวนี้สิที่เองเคยถ่ายรูปไป เฮ้ยมันบ้าแล้วนี่
ต่อไม่ทันขาย
เนี่ยโอ้โห
โอ้ยผมขายไปไม่ใช่น้อย
หนูไม่มาครึ่งเดือนอะไรมันอย่างนี้ลุง
โอ้เองดูเหอะเนี่ย ดูเหอะ เหลือเชื่อหรือไม่เหลือเชื่อดูเองเจ้านี่เป็นไงถึงบอกสองพันนะโอ้ยอย่าไม่น่าสวยเลยเนาะมันกลายออก้มา
โอ แดงหยิกทำไมมันสวยอย่างนี้ลุง
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้นี่ของขวัญ
เออ จะพาแล้วเดี๋ยวจะพาแม่งจะหมดแล้ว สวยนะ
สวยจริง สวยจริง
แต่นานแล้วในตัวนี้ซื้อมา
ของฝันแล้วก็เจ้าหญิง
ไอ้นี่มันกวนอูหรือฮงเฮาอ่ะ
ไม่ใช่
อะไรผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก
ไม่ค่อยรู้
ฮงเฮาอ่ะ
โหลุง ไอ้สตรอเบอรี่ลุงมันออกฝักลุงได้เก็บเม็ดไว้น่ะ
ไหน
ลุงได้ผสมบ่ายต้นเนี้ย
มันไม่มีไอ้นั่น
ไม่มีเกสร
ไม่มีเกสร
โอ้โหนี่แม่บอลที่ยายพินเอาไปอะ
ไม่กี่วันเองเนาะ เหลือเชื่อไหมนู่นต้นไหนนู่นก็สวยไปต้นริมนู่นนู่นเห็นไหม
ลุงใส่น้ำปุ๋ยอะไรป่ะในน้ำเนี่ย
ไหนก็นี่ไงแหนเนี่ย
น้ำเนี่ย แหนเอาแหนมาใส่แล้วมันจะงามอย่างเงี้ย
เองลองเอาปุ๋ยใส่ไปตายหาหมดอะสิ
เหรอ
เออน่าใส่อยู่นะ
หนูทำตู้ได้สามวันแล้วเนี่ย หนูจะเอาปุ๋ยใส่อยู่หนูว่าเดี๋ยวหนู
เฮ้ยอย่าใส่นะตายหมดเลยนะอย่าหาไว้โน่นงี้
หนูจะมาถามลุงอยู่ว่า
เอาอย่างนี้เองเคยเห็นไหมตรงนี้งามมาทีนึงแล้วลุงใส่ปุ๋ยตายหาหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
เองจำไม่ได้เหรอ
ได้แต่หนูไม่รู้ว่ามันยุบเพราะอะไร
เออ เออพอมาถึงยุบมายุบชิบหายกว้นส้นตีน
อู หนูไม่มาไม่กี่วันไอ้ไอ้ต้นนี้บอลบอลกาบเนี่ย
เออ ไอ้ฤาษีมงคล
หรือสีมงคล
อืม
มันไม่มีคนเปิดป่ะลุงมันถึงใหญ่เนี่ย
ไหน
เนี่ยตอนแรกมันกระจ่องกระแจงกระจ่องกระแจง
ไม่ใช่แล้วมันมันมันแบบไงแล้วมันได้ที่มันโอ้มันโตขึ้นไง
หัวมันโตขึ้นแล้วเมื่อไหร่ผ่าเนี่ยชุดเนี้ย
พาไม่ออกนะไอ้เจ้าเนาะได้สองต้นเอ้ไงชี้ผายมันเน่าไงก็ไม่รู้อะ
อือหืออันนี้เจ้าหญิง เจ้าหญิงก็ออกดอกอีกแล้วเนี่ยลุง
เออ
แต่มันไม่มี
มันตอนนี้มันจะมีนะหรือเปล่ายังเราไม่รู้เลย
อืมเนี่ยเจ้าหญิง
เนี่ยดูบอลกลับตัวนี้ <laughs> ไม่น่าเป็นบอลกลับเลยนะ เนี่ยนี่ไอ้เจ้านี่เองดูตอนเล็กๆไม่น่าสวยเลยอุ้ยหาน้ำแปลกประหลาดว่ะอย่างงี้คนหลงมันนะ
พี่ถ้านั่นน่ะมันไม่มีนะ อันเนี้ยไอ้บุษราคำมันนะ ไม่ว่ากันเนาะ
มันไม่ใช่ไม่มีหรอกหายากมาก
ผมมาดูไอ้ก้ามก้ามกุ้งด่าง
ได้ไหม
แกขายไปหมดแล้ว วันก่อนผมซื้อไอ้บุษราคำไปช่วงเที่ยวก่อนน่ะ
บ้าน บ้านตะวันกลางเนี่ยเหรอ
เอ่อที่แหลมอ่ะ
ไม่รู้จัก
บ้านขายไปแล้วเนี่ย
ขายไปเมื่อไม่นานมันเนี่ย
เออ
ไอ้นี่อะไรนะ
เรียกเขาสี่พันก็บอกแพงเลยคนมันมาถึง
ไม่แพงอ่ะ
มันยกไปเลย
ถ้าด่างไม่ไม่แพงอ่ะสี่พัน
อักษรสวรรค์นะ
แล้วด่างด่างตัวแพงนะแบง
โตช้ามันปลูกรุ่นรุ่นเดียวกันนะ
ด่างไอ้ตัวเล็กใบกลมอะใบกลางอะสวย ไอ้ตัวแพงเลยบางอะ
ครับ
ผมเลี้ยงไว้ปีหนึ่งอะคุณคิดดีมันยาวไม่ยาวผมซื้อมาห้าร้อย
อันนี้มันมีแข้ง
ห้าร้อยนี่สามใบ
กำ
เราไม่ได้ ซื้อตั้งสมัยเขาไม่เล่นน่ะ
กำไรเยอะแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้นั่นเลย
ว่ากำไรเยอะแล้วพอ
ก็ปีหนึ่งอะ
เออเราเลี้ยงสนุกอ่ะ
เออปีหนึ่ง
เลี้ยงสนุกแล้วได้ตังค์เพิ่ม
โอ้ถ้าผมตัดนะได้บานเลย
ว่าเลี้ยงสนุกแล้วได้ตังค์เพิ่ม
ไปถึงเขาไปตัดได้
มันเลื่อยหรือเปล่าวะ
แปดต้นหรือสิบต้น
มันเลื่อยหรือเปล่า
ไม่เลื่อยผมตั้งดีขึ้นมากงนิ่งเลย
ไม่ใช่
เพราะผมมันกงไม่เลื่อย
มันเป็นไม้เลื่อย
ไม่เลื่อย แต่ผมยังไม่เลื่อยไงมันตั้งเลยต้นมันแข็งต้นมันใหญ่สวย
มันเป็นไม้เลื้อยนั่นแหละ
ไม้เลื่อยนั่นแหละแต่มันยังไม่เลื่อย
อ่าไม้เลื่อยนะ อ๋อ
ยาวประมาณถ้าแค่ไม้นี่แหละ
เราไม่ได้ค้ำให้มันถ้าค้ำให้มันมันก็เลื่อย
นะครับ
เราไม่ได้เอาไม้
มันตั้งโดขึ้นไปเลยต้นมันแข็งไง
เราไม่ได้เอาไม้ค้ำให้มัน
เพื่อนๆจำไว้นะว่าอย่าใส่ปุ๋ยนะ
ครับ
ใส่ปุ๋ยตายหมดนะดีนะยายพินมาหา
โอ้สงสัยไอ้ ไอ้มอนเหลืองหรือเปล่า
มอนสเตอร่า
เหลืองหรือเปล่า
มันมีสามตัว
เหลืองออกเหลืองๆหน่อย
ออกเหลือง
เออนั่นน่ะมันเหลือง
ไม่เหลืองขาวนะ เขียวขาวเหลืองตัวนี้แพง
โอ้
มันเป็นสามสีอ่ะ
โทรศัพท์ผมอยู่ในรถไม่เอาให้ดู ต้นต้นเดียวกันมี
ก็ก็ก็แพงอยู่ต้นเนี่ย
ก็ขายไปถูกเนี่ย ถ้าสี่พันก็ถูก
ลุงขายไม่แพงละจากของบอลอะไรอย่างเงี้ยราคาพอจับต้องได้
ก็เรียกเขาทีแรกเลยบอกแพงเลยคนมาถึงมันไม่ต่อเลย ยกไปเลย
สี่สี่
มาไปตัดได้ประมาณแปดต้น
สี่พันหมดว่าแพงแล้ว
ไอ้นี่เจ้าหญิงสวยมาก
ผมซื้อ
เดี๋ยวพามาเผื่อลุงมีอะไรไหมดงไม่ด่างก็เล่น
เพาะไว้อะตูดมันอ่ะ
อืม
เขาหาไม่ด่าง
หนึ่ง
อ๋อตอนซื้อมาใช่
ขาย
ตอนซื้อมานิดหนึ่งปีหนึ่งพอดีเลย
ไหม อืม
โอ้โหมันสูงเป็นเม็ดเลยนะ
พาแฟนคลับมาเที่ยวเถอะ
โหโตเร็วเนอะ
ปีหนึ่งอะไม่โตเร็วไง
โตเร็วปีหนึ่งโตเร็ว ผมผมปีได้แค่นี้เอง
ปีหนึ่ง โอ้เลี้ยงยังไงยังไง
อันนี้มันตอ
ฮะ
มันเป็นตอ
ไอ้นี่มันใช่ตอละ
ไอ้นี่เมล็ดเนี่ย
เท่าเข็มเอง
อ่าถ้าเท่าเข็มมันเมล็ดแล้ว
ไม่เมล็ดเขาบอกเขาแค่หน่อมา
อ๋อหน่อเหมือนกันเหรอ
ครับ แต่มันเล็กไง
อ๋อได้
เอ้ย เขาบอกว่าไป
อีกเดือนสองเดือนเจอกัน
อีกเดือนหนึ่งพอเราไม่ได้ขายใครเลยอ่ะ
ฤาษีมงคลของลุงที่แรกว่ามันเล็กนะลุงเนาะ
โอ้โห ดูไม่ได้เลย เหลืองแป๊ดแล้วเป็นไง
ไอ้หนู หนูต้องไปหาแหน่มั่งแล้ว
ไม่ได้นะ มันเป็นของมันเอง
แหน่มาเอง
มันเกิดของมันเอง
น้ำมันขังที่ใบเห็นป่ะเห็นมันเน่าอ่ะ
อะไรครับ
น้ำมันขังที่ใบอ่ะ
ไม่มีเน่าหรอกครับ
เพื่อนๆดูนะแม่บอลที่จะพินไปเอาไปอะจ้ะ
ถ้ามันขังที่ใบอ่ะ
นี่เฮ้ยแม่มันอยู่นี่เว้ยไม่มันไม่เน่าแล้วครับ
ไม่เน่าเนาะน้ำ
ไอ้ตัวเนี่ยแม่ทั้งหมด
เจอกันเจอกันแน่
ตัวนี้นะก็ได้ที่ร้อยกว่าต้นเนี่ยตัวเนี้ย
ไอ้ไก่ทองประเสริฐเนี่ยนะ
เออ ใช้ใบสาวชื่ออะไรนะ
เห็นแดงๆเยอะเลย
ออกมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอออกมาเยอะแล้วร้อยกว่าต้นแหละ
สวยอะไก่ทองประเสริฐเหรอ
ไก่ทองประเสริฐ
มันมันห้ามไง มันครึ่งซีกไง
ไอ้ตัวนี้ได้ไม่กี่ต้นนี่อีหานี่นี่นี่
หาเป็นดาวเป็นเดือนอันไหน
นี่ไอ้ต้นเนี่ยต้นแสงแดง
อันใส่แสงแดง
ได้ไม่กี่ต้น
โอ้โห
ของแกพันเจ๋งๆ
นี่เนี่ยของลูกก็บอลโบราณเยอะ
ห้าพันเจ๋งๆนั่น
เนี่ยนะอีตัวนั้นน่ะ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 หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะ
นี่
เนี่ยเอาเลยละเนี่ย
แข็งนะบอลต้นเนี่ย
เหรอ
มันแข็ง ตู้อย่างเงี้ยไม่มีใครสร้างแล้วครับ คุณไปไปเหอะ อายุป่านนี้ยังไม่เจอหรอก
ครับ
มีแต่ได้น้อยน้อยน้อย
เขามาเทคอนกรีตหมด
อืมเอาพลาสติกก็ได้
นะครับ
หนูพลาสติกรองอ่ะหนูไม่มีทุน
ปฏิกอะไรปฏิคุณเข้าไปเหยียบได้ไหม
พลาสติกดำอ่ะ
นะก็น่าสิ
มันไม่ได้เหยียบมันขาดไง
ไม่ได้เหยียบไปจมเลย
เหยียบขาด อย่างอย่างนี้มัน
จม
ไม่ขาดไม่ไม่ขาดมันมีอย่างหนาอยู่
แน่นหนาฝ่า
ที่เขาทำเขาทำบ่อปลา
มัน แล้วไหนละหนุมานประสานกายลุงว่ามันมีเจ็ดต้นหนูไม่เห็นเจอเลย
ไม่มีมันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้น ที่ว่าใช่มันไม่ใช่นะเพื่อนๆหนุมานประสานกายที่ว่าใช่มันไม่ใช่นะอืมอันนี้อะไรลุงเนี่ยไอ้เศรษฐีพันล้าน
ใช่
เอามามาเนี่ย
ไหน เออ แม่มันไงเนี่ย
เปลี่ยนเลย อ๋อ
อีห่านี่
อืม มันจะมาขโมยอีก
ตัวไวนะ
ไวกระติกลิก
เอ็งว่าไวไหม
หนูหนูไปไวหนูไปซื้อ
เอ็งว่าสวยไหมน่ะ
สวยสิมันไม่ซ้ำกันเลยนะหนูไปซื้อมาอยู่ ต้นละร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยนะ
สองร้อยบอลเม็ดอะ
อย่างเงี้ยนะ ใหญ่กว่านี้สิ
ไม่ใช่อย่างนี้ใหญ่ใหญ่เยอะอยู่อืมหนูก็นึกว่าลุงหนุมานประสานกายติดไม่ติดเลย
ต้นใหญ่ อืมช่องเองติดไหม
ไม่ติดหนูไม่เห็นมันขึ้นเลยโอ้ยนี่มีบอลกาบน้อยด้วย
อืม นี่เนี่ยบอกอยู่ได้สองต้นเนี่ยลูกอีต้นนั้นเนี่ยลุงผ่าไว้
อืม น่ารักนะ
ไอ้นี่ถ้าเขาซื้อต้นละห้าร้อยก็ว่าจะเก็บไว้ก่อนนะนะเนี่ย
ลูกไม้
อืม
ลูก.